อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
นำบุญมาฝากทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เช้าวันศุกร์นะคะ วันนี้เช้าวันศุกร์ก็นำบุญมาฝากร่วมกันนะใส่บาตรพร้อมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีหน้าตาที่สดใส มีชีวิตที่น่าพออกพอใจแล้วรายล้อมด้วยพลังบวกและพลังบุญเถิดสาธุสาธุสาธุเดี๋ยวอาจารย์จะเอา น้ำที่ท่านกรวดไปรดที่โคนต้นไม้ใหญ่นะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ คิดสิ่งใดได้สมความปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองสำหรับวันนี้อาจารย์นัน Master Coach NLP ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ